สวัสดีครับ วันนี้วันอ่าวันนี้วันศุกร์ที่แปด ใช่ไหมว่า <laughs> วันศุกร์ที่แปดพฤศจิกายนนะฮะนี่ใส่ชุดนอนเตรียมตัวพร้อมที่จะนอนเรียบร้อยแล้วนะฮะง่วงกูง่วงชิบหายเลยนะฮะมันอาจจะดูไม่เหมือนว่ากูง่วงแต่ง่วงมากเลยนะเนี่ยเออก็เดี๋ยวรีบไปนอนดีกว่าวันนี้ไทยสั้นๆไม่มีอะไรมากนะวันนี้ไม่มีอะไรมากแต่เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะไปซื้อเกมนะฮะแต่ผมไม่ได้ไปที่ฟิวเจอร์เหมือนเดิมนะเพราะว่าไอ้แทนมันไม่อยู่นะฮะ ไปงานเกนชินอะไรมันที่มหิดลนั่นแหละก็เลยก็เลยก็เดี๋ยวกูไปซื้อซื้อเกมเดี๋ยวกูไปที่สยามแทนนะกูนัดนัดเพื่อนอีกคนหนึ่งไปนะฮะเออแต่ก็ไม่มั่นใจเหมือนกันนะพรุ่งนี้จะถ่ายจะจะถ่ายเยอะหรือเปล่าเพราะว่าก็มันมันมันเป็นเพื่อน เป็นเป็นเพื่อนก็เป็นเป็นคนที่คนที่กูไปอ่า รับหารับปริญญาวันวันที่สองนะเออนั่นแหละวันก็ไม่ได้ถ่ายนะเดี๋ยวจะดูกันว่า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 จะถ่ายไหมนะฮะแต่นั่นแหละเออนี่เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ไปที่ สยามนะดูกูกูดู Google Map ละมีร้านขายเกมอยู่ที่สยามสแควร์หรืออะไรเนี่ยนะก็เดี๋ยว เดินไปนะกูจะได้ซื้อ Mario Luigi Brothership สักทีนะฮะออกมาตั้งแต่วันที่เจ็ดแล้วนี่วะนี่วันที่ก็เพิ่งจะออกเมื่อวานนี่หว่า <laughs> ก็ออกก็ออกก็ออกสองสองสองวันแล้วนะฮะก็ นี่ก็เออก็โชคดีนะกูใช้ทวิตตงทวิตเตอร์อะไรอยู่แม่ง ไม่ไม่มีสปอยเลอร์ไม่มีอะไรโผล่ขึ้นมานะฮะแม่งแม่งมีแต่เรื่องแม่งมีแต่เรื่องเลือกตั้งสหรัฐโผล่ขึ้นมานะฮะแล้วกูเลยไม่โดน spoil บนทวิตเตอร์นะฮะ <laughs> ไอ้เหี้ย นั่นแหละเออนี่กูจะนอนแล้วก็แค่นี้แล้วกันนะฮะกูง่วงมากเลยเดี๋ยวนอนเยอะๆเลยพรุ่งนี้จะได้ไม่ง่วงตอนไปนะฮะเดี๋ยวเออนั่นแหละแค่นี้กันถ้าไม่เจอพรุ่งนี้ฮะสวัสดีครับ